อ้าวว่าตรงนี้นะอะไรเอาบอก
อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ปู่นิลการของเทพสถิตนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โอ้ยล้มแล้ว ว่า
อันนี้เดี๋ยวยายเจิมสิบอกให้ฟังเด้อว่าไผเป็นเป็นเป็นอิหยังเด้อ เพิ่นนี่ไอ้อันเพิ่นนั่นซ่อมรถค่ะเราสนิทกันแต่สิบสี่ปีที่แล้วค่ะ
น่ะ
ก็คนสิมีดวงมีบุญอยู่นำกันล่ะค่อยได้มาหากันอีก นี่ค่ะเพิ่นสิพามาหม้องเพิ่นบอกนี่ล่ะค่ะ
จ้ะป่ะเดินเดินเดิน
ไปเข้าไปเลยค่ะ
เดินเข้าด้านหน้าไปเลยก็จะสวย
อยู่นี่อยู่อันอยู่ไอ้อำเภอเทพสถิต
แต่วัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิก็งามงามค่ะ
พามาเบิ่งตา
เด้อ
อุ้ยแกเอาแต่ห้าใบที่ไปมาเบย
มา ทุกสิ่งทุกอย่าง
อยากได้อะไรใบจะแลกตังค์เนี่ยมีไหมแลกใบโอ้โหจะห้าใบใบมาสามสิบล้านเลย
อืมเดี๋ยวไปถ่ายเพิ่น
เออพาไปดูด้วยถ่ายด้านหน้าจากด้านหลัง
ลอกแก้นค่ะ อุ้ยวิวสวยมากเลยอะ
หลังจากกราบไหว้ขอพรพระปู่เสร็จแล้ว
สาธุสาธุ
ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ร่วมทำบุญทอดผ้าป่ากองละหนึ่งร้อยบาท
นี่ค่ะพระเอกก็มาอยู่ค่ะ
ก็จะได้รับเหรียญพ่อปู่นิลการนาคราชรุ่นแรกกลับบ้านไปด้วย
นี่ พระปู่ศิลา
หรือจะร่วมทำบุญทอดผ้าป่า
อันนี้ we can go to that
สร้างเจดีย์กองละสองร้อยบาท ก็จะได้รับเหรียญทองเหลืองกลับบ้านไปด้วย
เดี๋ยวพี่มา
หรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญกระเบื้องให้เขียนชื่อนามสกุลลงที่แผ่นกระเบื้อง เพื่อสร้างพระธาตุเทพสถิตได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือจะร่วมจารึกชื่อแผ่นทองหล่อพระประธาน เพื่อประดิษฐานณพระธาตุเทพสถิตได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือสาธุชนท่านไหนที่จะทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็ให้ทำบุญ
มาเบิ่งเลยค่ะนี่
หรือสาธุชน
พูนทางถนนใหญ่ถนนพูนเส้นใหญ่ถนนสุนาราลายพู้นล่ะค่ะขึ้นมานี่ก็จะเบิ่งแผนที่เอาเด้อค่ะพู้นมีไอ้หม้องเพิ่นสร้างไว้นี่ค่ะอ่านเอาเด้อค่ะ
ขอเรียนเชิญสาธุชนที่มาขอพรพระปู่นิลการนาคราช
เดี๋ยวมาแล้ว
สามารถบูชาดอกไม้หน้าตู้ได้เลย
นี่ค่ะยายเจิ้มก็จะมา
หรือสาธุชนท่านไหนที่จะถวายสังฆทานก็เดินเข้ามาที่ข้างในศาลาได้เลย
บูชาดอกไม้ค่ะ บูชาดอกไม้เป็นชุดอยู่นั่นค่ะ
พระคุณเจ้ารอรับศรัทธาญาติโยมอยู่ที่ข้างในศาลา ก็คือจากการบ้านเดินเท้าไปสู่วัดพระปู่นิลการนาคราชนั่นเอง หลังจากขอพรพระปู่นิลการนาคราชองค์ใหญ่ น้องปู่นิลการนาคราช เข้ามาสองสองร้อยบาท ก็จะได้รับเหรียญ ตามไปด้วย เพื่อสร้างพระธาตุเทพสถิตได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือจะร่วมจารึกชื่อแผ่นทองหล่อพระธาตุเพื่อประดิษฐาน ศรัทธา ก็สามารถบริการส่งเป็น ก็ได้ แล้วหย่อนลงลงศพได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือจะทำบุญน้ำมันตะเกียงก็มีได้ตามแต่กำลังศรัทธา หรือสาธุชนท่านไหนที่จะเช่าบูชาวัตถุมงคลก็สามารถเข้ามาที่ตู้วัตถุมงคลได้เลย เหรียญทุกเหรียญที่อยู่ในตู้วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาท่านอธิษฐานจิตเสกไว้ทุกองค์ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพ่อปู่นิลการนาคราช หรือจะเป็นเหรียญแม่ชีก็มี ตะกรุดเศรษฐีตะกรุดหนุนดวงก็มี หรือจะเป็นกำไลสีเสี้ยโชคดีก็มี กังหันเรียกทรัพย์ก็มี หรือจะเป็นพ่อปู่นิลการนาคราชปางไมศพก็มี ขอเรียนเชิญสาธุชนเข้ามาดูเข้ามาสอบถามหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าตู้ได้เลย หรือสักเทียนได้ตามแต่กำลังศรัทธา บายสีก็มีให้บูชา
You you look
เมื่อบูชาดอกไม้ ธูปเทียนเสร็จแล้วก็จะได้รับผ้าแดงหนึ่งผืน
exactly like Anders.
ที่พ่อปู่นิลการนาคราช ก็คือให้เดินตรงไปหรือเดินอ้อมไป ก็จะพบกับพ่อปู่นิลการนาคราชองค์ปฐม ซึ่งประดิษฐานอยู่กลางบ่อน้ำขอเรียนเชิญสาธุชนกราบไหว้ขอพรเพื่อ หลังจากกราบไหว้ขอพรเสร็จแล้ว ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ร่วมทำบุญทอดผ้าป่า
บ่ได้พากแม่เด้อค่ะทุกคนเพราะนั่น
กองละหนึ่งร้อยบาท
ก็มาเฮ็ด
ก็จะได้รับเหรียญนิลการนาคราชองค์แรกตามไปด้วย
Det är en kopia.
หรือจะร่วมทำบุญ
อืม เขียนชื่อแล้วก็เขียนนั่นชื่ออั่นที่ว่ามาเด้อค่ะชื่อสเตฟานกับชื่อยายเจิมนี่ล่ะเขียนไว้นี่ขอขอโทษขอชัยขอพรขอให้สุขภาพแข็งแรงทำ
เหรียญ
ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะขอให้หลวงปู่อั่นนี่ล่ะค่ะดูแลคุ้มครองมาจักสามรอบเด้อค่ะ มาจักสามรอบโชคดีโชคดีชื่อยายเจิมกับชื่อพระเอกก็สิอยู่นำกัน ไปตลอดไปนะคะ
ฝากชื่อไว้ที่พ่อปู่นิลการนาคราช ก็คือการนำด้ายแดงนั้น
เขาเรียกอะไรนะ
กราบไหว้ขอพร
เออไม่ใช่ snake ว่าว่าเราว่าอะไรฮะ what's name ไม่ใช่ snake
ร่วม
อืม search เลยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่ snake มันเป็นพญานาค
ก็จะได้รับ
พญานาคใช่ไหม
ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม พญานาคเอ่อ
Serpent
อืมใช่ค่ะอืม
Serpent Serpent.
อืม กาแฟ เออนี่มีทั้งโอ้เขา ทำทำทำ Have a fish เออมีปลา มีปลาพร้อมอืม อืม เอาพระเอกก็สิไปไหว้ เออเอาโชคดีโชคดีอิหยังก็บ่เป็นกะเฮ็ดไปพระเอกเออ อ๋อปรับสุขก็บ่เบิ่งเนาะ นี่นะ You can see อ่ะไอโย You can go for me. Okay, you can sit. You can sit. Film for me first. Vänta. You have come take video. I already film มาบ่ละโหด พระเอกให้ฮะ พระเอกให้อาหารปลากันทุกคน ให้ไปเลยพระเอก เบิ่ง ปลาอหย่างปลานั่นค่ะ ปลาดุกใหญ่ โอ้ย ค่ะ การค่ะอยู่ที่ อำเภอเทพสถิตค่ะ พระเอกก็มาให้อาหารปลาด้วย อืมยังดูสิ โอ้ปลาเอาเบิ่งวิวไปนำค่ะ มีดอกไม้พร้อม ค่ะดอกไม้นั่นงาม ดอกหงอนไก่กับดอกเฟื่องฟ้าค่ะ ใช่ไหม สามอันเนี่ย
หรือจะร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสร้างเจดีย์พร้อมแผ่น
หนึ่ง
แล้วก็จุดเลขทูบนะ
ร้อยบาท ก็จะได้รับเกียรติดีกลับบ้านไปด้วย
ไปส่งให้เอฟ ซี
หรือสาธุชน
ชอบทำกัน
นี่อะไรนี่นะ
กระเบื้องให้เขียนชื่อ แผ่นกระเบื้อง
สองสาม สองสาม นี่ล่ะ
หรือจะ
หก สองสามหกเนี่ย
อุ้ยเลขเดียวก็แฟนหนูเลย
อะไรอ่ะ
สองสามหก
แม่เลขเดียวก็ดีมเลย
เออหกสามสอง
แม่เลขเดียวก็ดีมเลย
ฮะ หกสาม
หกสามสอง
หกสามสองนี่
อ่ะพี่ตั้งดีๆพี่ตั้งดีๆให้เออ
อ่า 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 ตั้งดีๆ
เอามาจน
แม่ทำไมแม่
เอา
คุณนาย
เอา
ทำไม
มาเยอะขาดเลย
เอฟ ซีเผื่อเผื่อมีโชคด้วยกันนะคะ
เออ เอฟซี เออ
เอฟ ซี พญาปู่นิลการเทพสถิตนะคะ
Uh, you can
เอาทีนี้
you can telephone
อ่าเสียง
go
หกสองสามให้ไทย จำได้เด้อ
ไปเราไปจุดไปจุดปาก แล้วก็ถ่ายไปให้ เอฟ ซี ดูว่าเขาได้เลข
นิลการนาคราชหรือจะเป็น
ทุกคน
ทำไมเป็นคราบอย่างนี้เนาะ
กลับบ้าน
เหรียญที่อยู่ในตู้วัตถุมงคล
อืม
ที่มา
โอ้
อืม
ปู่เด้อให้ได้สามตัวตรงๆเด้อ หนึ่งธันวา กลับไปก็ให้มีโชค
ลักกี้ลักกี้ลักกี้
โอ้ยบีมีพึ่งด้วย
อืม อืมอ๋อ อ๋อ ไป
เนี่ยมีลูกเกดลูกเกด สัมผัสกัน สัมผัสปู่
อืมสัมภาษณ์อยู่
ขอเรียนเชิญสาธุชนที่มาขอพรพ่อปู่นิลการนาคราช
สาธุปู่เด้ อขอให้ปู่เมตตา เอิม
สามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้ตามใจกำลังศรัทธา
งามมากเลย
บายศรี
ไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ก็จะได้รับเหรียญพ่อปู่นิลการนาคราชได้กลับบ้านไปด้วย หรือจะร่วม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายเจิ้มก็มานั่งคุยนิดๆหน่อยๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ได้พาไปไหว้ ที่ยายเจิ้มพาไปนั่นแหละค่ะ ก็อ่านเอานะคะยายเจิ้มก็จะเอาลงใน YouTube แต่ยายเจิ้มพูดพูดผิด ไปทุกคนก็ไปดูใน YouTube เอานะคะ ใครพาไปก็ที่ถ่ายคลิปนั่นแหละค่ะ ที่ร้านยายเจิ้มเคยไปซ่อมรถ ไปซ่อมรถเมื่อรู้จักกันเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วค่ะทุกคน ตั้งแต่พระเอกมาหายายเจิ้มร้านนี้ แต่ก็ไม่ได้คุยกันหรอกค่ะ แต่ว่าไปร้านทีไรยายเจิ้มก็จะพูดถึงว่าเมื่อก่อนเราคุยกันแบบนี้แบบนี้ยายเจิ้มก็ จำเก่งใช่ไหมคะ แล้วก็คุยกันมาตลอดก็จะไปซ่อมรถแต่ร้านนี้ แล้วทีนี้ยายเจิ้มก็เอารถไปจอดไว้ค่ะ ไปจอดไว้ซ่อมที่ร้าน แล้ว แล้วเจ้าเจ้าของร้านน่ะ คนผู้หญิงอะนะคะ เป็นเมียเจ้าของร้านกับลูก ก็พาไป ไปที่ไปไหว้ขอพรนั่นแหละค่ะ ก็ได้พา เอฟ ซี ทุกคนไปด้วยค่ะทุกคน นั่นล่ะยายเจิ้มก็มีความสุขมากค่ะ มาอยู่เมืองไทย ได้ยิ้มตลอด พระเอกก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ มีความสุขกับอากาศ แล้วก็ ชอบมากค่ะ ไม่ร้อนไงคะทุกคน แล้วก็ได้กินอาหาร อาหารไทย พระเอกก็กินได้มั่ง ไม่กินได้มั่ง อู้คลิปนี้ก็พูดภาษากลางไปเลยนะคะ ทุกคนจะได้ฟังเข้าใจไป ภาษากลางภาษาอีสานนี่เจิมกับเว้าปนกันไปอย่างซี่ล่ะค่ะ เพราะว่าคลิปที่เจิมน่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ยายเจิ้มเป็นคนชอบยิ้มใช่ไหมคะทุกคน นั่นแหละเป็นคนชอบยิ้ม ก็ยิ้มไป แล้วก็พูดไป เพราะมีความสุขไงคะทุกคน นั่นล่ะคลิปกับคลิปรอบบ้านเหมือนเดิม ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจิ้มนะคะ แล้วก็พระเอกนำ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็หลานพี่โตก็จะมาวิ่งแถวนี้ล่ะค่ะ หลานพี่โตก็จะถ่ายคลิปหลานพี่โตให้เบิ่ง ทุกคลิปแต่ก็ลงหน่อยๆล่ะค่ะ เพราะว่า YouTube มีหลานเจ้าของเอาลงไปบ่เป็นหยังหรอกเนาะค่ะ เพราะว่าเขาจะบ่ให้ถ่ายเด็กน้อยเอาลงแต่อันนี้มันหลานยายเจิมถ่ายได้ค่ะ บ่เป็นไร เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนยายเจิมขอบคุณทุกคนคืออีกรอบสองรอบสาม <laughs> ที่มารับชมเราก็เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะยายเจิมเว้าแลบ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 บ่ <laughs> Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello ยายเจิมคนบ้านๆคือเก่าหั่นล่ะค่ะ คนซื่อๆนี่ล่ะ คนบ้านๆเนาะยายเจิม ตอนนี้บ่ได้เว้าว่า ยายเจิมชนบทสวีเดนแล้วเด้ค่ะ เพราะว่ามาอยู่เมืองไทยสวัสดีทุกคนซื่อๆค่ะ